ค่ะดิฉันมีความรู้สึก ดีใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ได้รับเกียรติอันทรงคุณค่านี้นะคะกับ ก้าวแรกของเส้นทางของผู้บริหารค่ะ ก็จะใช้ความสามารถให้เต็มศักยภาพนะคะในการพัฒนานักเรียนและโรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม ให้เป็นที่ ยอมรับในชุมชนและสังคมนะคะ แล้วก็จะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แล้วก็จะใช้หลักการครองตนครองคนครองงาน เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ และถ้ามีข้อบกพร่องประการใดดิฉันต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ในวันนี้ดิฉันมีความยินดีอยู่3ยินดีด้วยกันค่ะ ยินดีที่1ยินดีที่ได้รับดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ยินดีที่2ยินดีที่ได้รับการต้อนรับจากแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างอบอุ่น และยินดีที่3ดิฉันยินดีที่ได้ร่วมงานกับบุคลากรทางการศึกษาที่มีความรู้ความสามารถ ของโรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม สุดท้ายนี้นะคะดิฉัน ขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เป็นเกียรติและ ร่วมเดินทางมาแสดงความยินดีกับดิฉัน ดิฉันจะร่วมพัฒนาโรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามไปพร้อมกับทุกๆท่าน เพื่อรักษาชื่อเสียงของโรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม เพื่อลูกชาว ม่วงขาว และเพื่อสืบสานปณิธานของโรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม อย่างเต็มที่และเต็มกำลังความสามารถค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนะคะนางสาวนงลักษณ์ เนี่ยมมานะคะรู้สึกนะคะดีใจนะคะเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาดำรงตำแหน่งนะคะรองผู้อำนวยการณโรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามนะคะ ดิฉัน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ทาง โรงเรียนวัดสิงห์นะคะแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมแสดงความยินดีนะคะกับดิฉันในวันนี้นะคะรู้สึก ดีใจนะคะแล้วก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าไม่เคยยืนพูดนะคะกับ แขกผู้มีเกียรติ มากขนาดนี้นะคะก็จะใช้ความรู้ความสามารถนะคะที่มีนะคะพัฒนาโรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามนะคะให้ดียิ่งขึ้นและก็มีคุณภาพนะคะ ขอบคุณนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ ได้ร่วมเดินทางมาส่งนะคะดิฉันในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ